แม้10 บาทแล้วกูจะต่อยอย่างไม่ยั้งเลย
ดู นี่ซูมไส้ติ่งหลุยหรือเปล่าครับเห็นข้างในเลยผ่าออกไปแล้ว ไม่เหลือแล้ว
อาหารกลับมาได้แล้ว
ต้อง
เอ้ยเดี๋ยว Dew ต้องเปิดตัวตรงไหนครับ
นี่
อยู่ Dew อยู่ตรงกลาง Dew อยู่ตรงกลางแล้วเราจะต้องบังหน้าเขาไว้
โอเค เดี๋ยวลองดูนะ
อ่ะอย่าไปบังน้องเขาสิ
เดี๋ยวไม่เอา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  เพื่อนผมเป็นบีบอยครับ
เดี๋ยวที่อย่าไปบังอะไรให้ตอนนี้เขาถ่ายรูปไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหท่าเขา
แต่ให้จิ๋วนะก็สั่งความลุกไฟแดง
โห
แค่เนี้ย
ไฟของไฟเขียวอะ ถ่ายอินถ่ายรถ10 ล้อ โอ้ยนี่น่าแพงแน่เลย
เอาไปไหนล่ะ เปลี่ยนที่ เดี๋ยวคิดไม่มา
เออ โหไอเดียบรรเจิดมากเลย โอ้โหเกิด
เอ๊ะ
Dew เลยลอยเล่น ไม่เอาสิ Dew
เออดีดีดี
เออ
ชอบมากเลย แหมได้นี่ชนอะไรก็ได้เนี่ย เออ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่ะค่ะเบรกสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอ๊ยแต่ละขอโทษบัง
ไปกันใหญ่แล้ว
อย่าลืมนะเพลงแรกใช่เพลงแรกกลัวความมืดนะ
30 บาทยังไม่ให้เขาเลย เฮ้ย30 บาทที่เอาไปอันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะ